เจ้าหนูตราบใดที่เจ้ายังติดแหงกอยู่ในห้องแพทย์นี้ เจ้าคิดว่าจะตามเจ้าพวกนั้นทันเหรอ เจ้าจะผ่านถึงเจ้าจะผ่านด่านแรกมาได้ด้วยความมุ่งมั่นของเจ้า แต่เจ้าไม่มีทางผ่านด่านที่สองได้โดยไม่มีกำลังภายในหรอก นี่ หากเจ้าต้องฝึกวรยุทธ์ เจ้าก็ต้องรักษาตัวให้หายโดยเร็วที่สุด ตอนนี้เจ้ารั้งท้ายคนอื่น ติดแหงกอยู่ที่นี่อีก2 อาทิตย์ ยิ่งทำให้พวกนั้นทิ้งห่างเจ้าไปไกลขึ้น ยิ่งเจ้าอยู่ที่นี่นานเท่าไร พวกข้างนอกก็จะแซงเจ้าไปไกลมากเท่านั้น ข้าปฏิเสธไม่ได้ว่า แต่หากข้าไม่ต้องการให้คนอื่นสงสัย ข้าก็ต้องอยู่ที่นี่ตลอด เจ้าหนู เจ้ารู้หรือไม่ ทำไมไอ้หัวแดงนั่นถึงส่งเจ้ามาที่นี่ ฮะ ผู้หัวแดงหรือว่าเป็นผู้พิทักษ์ฝ่ายซ้ายงั้นเหรอ เพราะข้าได้รับบาดเจ็บที่อวัยวะภายในใช่หรือไม่ แน่นอน เจ้าบาดเจ็บถึงต้องมาที่นี่ แต่มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ คนอื่นก็บาดเจ็บ แต่ทำไมที่นี่ถึงมีแต่เจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น ทำไมพวกเขาไม่ถูกส่งมาที่นี่กันหมดล่ะ คนส่วนใหญ่มีวรยุทธ์สามารถรักษาตัวเองด้วยการเดินลมปราณแน่นอนว่ามันจะเร็วขึ้นเมื่อพวกเขาได้รับการรักษาหรือได้รับโอสถ หมายความว่า ใช่แล้ว นักเรียนคนอื่นไม่จำเป็นต้องส่งมาที่นี่เพราะพวกเขารักษาตนเองได้โดยการเดินลมปราณยังไงล่ะ ดังนั้นข้าจึงเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่ที่นี่ เพราะข้าไม่มีกำลังภายใน จึงรักษาตัวเองไม่ได้ มันใกล้จบแล้วเจ้าหนู เจ้าต้องการจบเรื่องนี้ยังไงล่ะ สำหรับคนที่โดนลมปราณไม่ได้อย่างเจ้า เจ้าคิดว่าจะรักษาตัวเองได้ภายใน 2-3 วันหรือ เป็นไปได้ เป็นไปได้สิ เพราะข้ามีนายโนช่วยอยู่ เป็นจริงตามที่ผู้พิทักษ์ฝ่ายขวาว่า เขาพูดถูก ถ้าข้าจะไปถึงขั้นต่อไป เอ๊ะ ข้าได้ยินมาว่า ถ้าผ่านด่านแรกได้ จะได้รับโอสถมังกรทมิฬ และมีสิทธิ์เข้าหอตำรามารชั้นที่หนึ่งนี่ <laughs> ดูเหมือนเจ้าหัวแดงจะข้ามสิ่งสำคัญไปนะ ฮะ อะไร ข้ามอะไรไป หอตำรามารไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะเข้าออกได้ตลอดเวลาหรอกนะ เจ้าคิดว่าเจ้ามีสิทธิ์ เข้าได้ตลอดงั้นหรือ หลังจากเจ้าผ่านการทดสอบ เจ้ามีสิทธิ์เข้าได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ฮะ ตำราในนั้นเป็นเหมือนขุมทรัพย์ เจ้าคิดว่าเจ้าจะเข้าได้โดยอิสระหรือยังไง มันเป็นสถานที่ที่เข้มงวดที่สุด แล้วยังอยู่ในชั้นที่หนึ่ง เข้าได้เพียง หนึ่งชั่วยามเท่านั้น ฮะ มีกำหนดเวลาด้วยเหรอ น่าตื่นเต้นจริงๆ ส่วนใหญ่ เวลาส่วนใหญ่ก็หมดไปกับการเลือกวรยุทธ์ นอกจากนั้นยังไม่ได้รับอนุญาตให้คัดลอกเนื้อหาจากตำรา เจ้าต้องจำมันออกมาอย่างเดียว อย่างดีที่สุด เจ้าก็จำตำราได้แค่เล่มถึงสองเล่มเท่านั้น แบบนี้ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับข้าเลยนี่นา ด้วยการแสดงของนาโน ไม่ใช่แค่เล่มสองเล่ม แต่ข้าจะจดจำได้เป็นร้อยเล่มภายในหนึ่งชั่วยาม คนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกำลังภายในเลยเช่นเจ้า จะผ่านด่านที่สุดโหดนี้ได้แต่ละด่านได้ยังไง โดยไม่มีคำแนะนำอาจจากอาจารย์สุดใจดีเช่นข้า <laughs> ข้าต่างหาก ข้าแตกต่างจากคนอื่นเหรอ ผู้ที่เข้าสถาบันมารส่วนใหญ่ได้รับการฝึกวรยุทธ์ ก่อนเข้าสถาบันอย่างน้อยก็จากครอบครัว แต่ข้าไม่มีทั้งวรยุทธ์และกำลังภายใน เพื่อที่จะหลบหลีกจากการคุกคามของทั้งหกเผ่า ข้า ควรเข้าไป เป็นศิษย์ของเขา จริงดีหรือไม่นะ กระดาษนั่น มันเป็น วิธีฝึกกำลังภายในหรือ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ได้โง่สักทีเดียว นั่นคือวิธีฝึกทักษะกำลังภายใน ถ้าเจ้ายอมเป็นลูกศิษย์ของข้า ข้าจะสอนการหายใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานของกำลังภายใน เขา ต้องการให้ข้าเป็นศิษย์จริงหรือ อย่างน้อยการมีพันธมิตรสักคนอยู่ข้างกายข้าก็คงจะดี ที่ข้าไม่ได้ฝึกวรยุทธ์เพราะข้าต้องจำนนต่อหกเผ่า นี่เป็นโอกาสของข้า ที่ข้าจะได้ฝึกกำลังภายใน เอ๋ ข้าขอยอมรับผู้พิทักษ์ฝ่ายขวาเป็นอาจารย์ของข้า ขอได้โปรดให้ท่านรับการคารวะจากข้า ในฐานะลูกศิษย์ด้วยเถอะ ข้าจะคำนับจนกว่าท่านจะรับข้าเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ พอละ สายเลือดของท่านเจ้าลัทธิจะต้องไม่ก้มหัวให้ใครนอกจากท่านเจ้าลัทธิเท่านั้นลูกศิษย์ของข้าเอ๋ย วันนี้เจ้าพักผ่อนได้แล้ว ก่อนข้าจะกลับมาเจ้าต้องเรียนรู้ พลังภายในจากบันทึกที่ข้าทิ้งไว้ ข้าไปก่อนละ ศิษย์ข้าดูแลตัวเองดีๆล่ะ ฮ่า ทำไม ข้ารู้สึกดีนะ เจ้าเป็นยังไงบ้าง ก็ดี เราขับพายุเพิ่งผ่านพ้นไป ดูท่าท่านขี้เมานั้นจะชอบเจ้าเป็นอย่างมาก ยินดีด้วยที่ได้เป็นลูกศิษย์ของผู้พิทักษ์ฝ่ายขวา ขอบคุณครับ ดูท่าเจ้าขี้เมานั่นจะชอบเจ้าเป็นอย่างมากยินดีด้วยที่ได้เป็นลูกศิษย์ของผู้พิทักษ์ฝ่ายขวานะ ขอบคุณครับ พระเจ้า หน้าเจ้าดูซีดมากเจ้าคงจะเคลื่อนไหวไม่สะดวกจากอาการบาดเจ็บภายในสินะ จากชีพจร ข้าจะเตรียมการฝังเข็มให้เจ้าโดยเร็วที่สุด ตกลงครับ นอกจากนาโน ข้ายังมีพิทักษ์ฝ่ายขวา ข้าจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆท่านแม่ องครักษ์จาง ในสถาบันมารแห่งนี้ที่เต็มไปด้วยศัตรู นี่เป็นครั้งแรก ที่มีคนมาอยู่ข้างกายข้า ลานฝึกสถาบันมาร นายท่าน ข้ามารายงานผลของการทดสอบด่านแรก ถ้ารวมหมายเลข7ที่ส่งไปห้องพยาบาลแล้ว มีคนผ่านด่านแรก415คนครับ หัวหน้าองครักษ์ เจนนาซาง น้อยกว่า10 ปี ที่แล้วเป็นอย่างน้อย200คน นี่เป็นเพราะว่า ผู้อาวุโสโซยูใช้พลังมากเกินไป ผู้สมัครที่ล้มเหลวได้รับบาดเจ็บ ไอ้พวกท่านจะไล่ข้าออกไม่ได้จะตัดสิทธิ์ข้าเพราะฟองในปากไม่ได้มันไม่ยุติธรรมไอ้ เจ้าไม่ยอมรับการตัดสินเหรอ ข้าอยากเป็นข้าไม่อยากเป็นชาวนาข้าไม่อยากเป็นคนเหมืองไปตลอดชีวิตข้าจะใช้ชีวิตอย่างไรหากไม่ได้เป็นนักรบไอ้ หมกเย้าจะรับมันไม่ได้หรือได้นั้นไม่เกี่ยวกับข้าลากมันออกไป ไม่จำเป็นต้องพูดให้เสียเวลา คำตัดสินต้องเด็ดขาดลากพวกมันออกไปเดี๋ยวนี้ เออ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 พอแล้ว ผู้ฝึกสอนทุกคน มีทักษะอยู่ระดับสูงพวกเจ้าไม่ใช่คู่มือของเขาดอกทางที่ดีอย่าพยายามไม่เสียเปล่าเลยเฮ้ย นี่ อาจจะไม่ยุติธรรมสำหรับพวกเจ้าก็ได้การทดสอบนี้มันยากขึ้นเนื่องจากผู้สมัครหมายเลข7พวกเจ้าโชคร้ายแค่นั้นเอง มันเป็นโชคชะตาของผู้สมัครปีนี้ มีผู้สมัครจำนวนมาก ผ่านด่านทดสอบแรกมาได้ เจ้าคิดอย่างนั้นเหรอ คนส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บและกำลังรักษาตัวแม้แต่สมาชิกและทายาทของทักหกเผ่าก็บาดเจ็บ มีผู้สมัคร8คน ที่เขาแทบไม่ได้รับบาดเจ็บเลย มีผู้สมัครบางส่วนที่ผ่าน ระดับนักรบระดับต้นไปแล้ว ความจริงที่พวกเขาไม่ได้รับผลกระทบจากการบรรเลงเพลงของผู้อาวุโสโชยุนเลย นั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเขาฝึกกำลังภายในมามากกว่า1 ปีพวกเขาอยู่เหนือกว่า ระดับผู้สมัครทั่วไปไปแล้ว หมายเลข1เผ่าปัญญา จุนบูยอน หมายเลข5เผ่าดาบ จุนยูซาน ท่าทางเหมือนสองคนนี้จะไม่เป็นอะไรเลย เห็นได้ชัดว่า ทำไมจึงมีข่าวลือว่าทายาทจากเผ่าปัญญาและเผ่าดาบจะได้ครอบครองบัลลังก์ ข้าคิดว่าพวกเขาอ่อนแอ แต่เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลย